สามวิธีเช็คต้นยางพาราของเราเป็นโรคพร่องสารอาหารหรือเปล่าเช็คอย่างไรเพื่อนๆอยากรู้ฟังคลิปนี้ให้ดีนะครับ วิธีเช็คว่าต้นยางของเราขาดสารอาหารไหมคำว่าขาดสารอาหารไม่ได้แปลว่าเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับบางทีเราใส่นะครับแต่เขาไม่ได้กินหรือกินไม่ได้หรืออาจจะไม่เพียงพอต่อความต้องการอย่างนี้ก็เรียกว่าขาดสารอาหารเช่นกันนะครับวิธีเช็คที่หนึ่งครับ ต้นยางของเราอายุโตขึ้นแต่ให้ผลผลิตน้อยลงครับ อายุโตขึ้นโตขึ้นแต่ให้ผลผลิตน้อยลงน้อยลงน้ำยางออกน้อยลงน้อยลงนั่นแสดงว่ายางของเราเป็นโรคพร่องสารอาหารแล้วครับ และอย่างที่สองครับต้นยางของเราจะเป็นยางหน้าตายเปลือกแห้งเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นต้นยางที่กรีดได้น้อยลงน้อยลง นี่คืออาการพร่องสารอาหารครับ และอย่างที่สามครับต้นยางของเรามักจะเป็นโรคป่วยง่าย หายช้าครับมักจะเป็นภูมิต้านทานที่ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสาม checklist นี้เอาไปเช็คดูครับว่ายางของเรา เป็นโรคพร่องสารอาหารไหมถ้าเป็นดังที่ผมกล่าวมาสามอย่างนี้ยางเราพร่องสารอาหาร รีบๆแก้ไขรีบๆช่วยเขาเลยครับถ้าท่านอยากได้น้ำยางมากขึ้นถ้าต้นยางโตขึ้นอยากได้น้ำยางมากขึ้นปกติแล้วยางต้นยิ่งโตยิ่งต้องให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นถ้าไม่ขาดสารอาหารครับเพื่อนๆมีปัญหาในการทำสวนยางพาราคอมเมนต์มาสาระดีๆมีอีกมากมายหากเพื่อนๆจำได้พิมพ์คำว่าจำได้ครับถ้าจำไม่ได้ก็ฟังใหม่อีกรอบหนึ่งครับ